สวัสดีครับสวัสดีครับนะพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมช่องรถโฟล์ค
สายชิว DIY
ครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย
ครับ ทะเลครับ
ทะเล PMY ระยองนะครับนะวันนี้เป็นวันที่ 20 นะฮะวันนี้อากาศระยองกลับมาหนาวอีกครั้งหนึ่งนะครับนะวันนี้พาน้องโฟล์คแตงโมกับ รถโฟล์คคนเดิมนะครับนี่เลยรถโฟล์คคนเดิมเจ้าของช่องนะฮะนะพามาชิลๆทะเลยามเช้านะครับนะ
หนาวมากเลยครับ
หนาวมากนะฮะ <laughs> วันนี้หนาวมากนะอย่างที่บอกวันนี้ระยองกลับมาหนาวอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็เลยถือว่าเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับก็เลยมาชิลๆนะครับเดี๋ยวมานั่งจิบกาแฟกันยามเช้านะฮะ ด้านหลังก็ผมก็เป็นทะเลนะครับนะเป็นทะเลเราจอดอยู่ที่แหลมเจริญนะครับนะฮะปากน้ำระยองนะครับนะ มานั่งจิบกาแฟแล้วก็นี่เลยสกูตเตอร์นะครับที่เคยรีวิวไว้นะครับใครอยากรู้ว่าใช้ดีใช้แรงราคาเท่าไหร่นะครับนะเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ด้านบนนี้นะครับนะไปชมได้น้องโฟก็เคยรีวิวไว้ นะครับ นี่ก็ชิว
What the
ๆนี่เลยนี่ครับและนี่ก็นี่เลยครับบรรยากาศอย่างนี้ต้องคู่กับกาแฟร้อนๆนี่นะครับ กาแฟร้อนๆ นะครับ นะเดี๋ยวใช้คู่กับเตาแก๊สปิกนิกนะเตาแก๊สแบบแก๊สกระป๋อง แต่ ปัญหาหลักคือ <laughs> ลืมแก๊สกระป๋อง <laughs> แม่สุดยอดจริงผมเนี่ย นะครับเตรียมได้ทุกอย่างกาแฟ กับข้าวแต่ดันลืมแก๊สกระป๋องแล้วคราวนี้ปัญหาหลักเลยเราจะต้มกาแฟยังไง นะฮะ น้ำเตรียมแล้วนะฮะ
เอ้ยบ๊ายบายเลย
น้ำเตรียมแล้ว นี่กาแฟหอมๆเลยครับ นี่ยังไงเดี๋ยวเราคงอาจจะต้องใช้ กลยุทธ์ครับกลยุทธ์ ไปยืมแก๊สบ้านคนอื่นต้มครับละแวกนี้ นะครับนะผมอยู่ที่ ปากน้ำระยองนะครับแหลมเจริญนะครับวันนี้เป็นวันที่20วันเลือกตั้งด้วยนะครับ สายๆคงจะคนเยอะบริเวณนี้เพราะเป็นใกล้ติดกับหน่วยเลือกตั้ง นะครับวันนี้ระยองบอกแล้วว่ากลับมาหนาวอีกแล้วนะครับ นะก็เลยถือโอกาสพา น้องแตงโมนะครับนะฮะน้องแตงโมออกมายืดเส้นยืดสายซะหน่อย นะครับหลังจากที่ไป ตะลุยเกาะช้างมาเมื่อ EP ที่แล้ว นะครับนะ เตรียมกาแฟไว้ก่อนนะเตรียมกาแฟไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปหายืมแก๊สบ้านคนอื่นเขา เจอแล้วร้านลูกชิ้นร้านลูกชิ้นเดี๋ยวไปยืมข้าวต้มแป๊บนึงฮะ <laughs> คนไทยด้วยกันไม่น่าจะมีปัญหา <laughs> นะฮะเดี๋ยว ชิมกาแฟด้วยกันยามเช้านะครับนะกับช่องรถโฟล์คสายชิล DIY วันนี้ น้องแตงโมมายืดเส้นยืดสายหน่อยอากาศมันหนาวครับ นะเดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศชิลๆในยามเช้าของทะเลระยองด้วยครับวันนี้ไม่ได้ไปไกลนะครับถือว่าเป็นวันอาทิตย์แล้วก็อากาศหนาวพอดีก็เลยพามาเที่ยว ได้แล้วครับนี่ครับด้วยความใจดีของเจ้าของร้านครับนี่เลยยืม แก๊สร้านพี่ลูกชิ้นเนาะนี่ไงพี่ขายดีไหมพี่วันนี้
เรื่อยๆครับ
วันนี้ระยองหนาวแล้วพี่นะ
ครับผม
<laughs> ผมก็เลยมายืดเส้นยืดสายหน่อยวันอาทิตย์ แม่เตรียมมาทุกอย่างยกแวะแกลสนี่เลยได้ความอนุเคราะห์จากพี่เขา เดี๋ยวคงต้องอุดหนุนพี่เขาหน่อยนะครับ เดี๋ยวอุดหนุนพี่เขาหน่อยพี่เดี๋ยวผมเอาอันไหนเอ็นหมูอะ
เอ็นโม
เอาเอ็นหมู4ไม้พี่
ครับ
ถือว่าเป็นการ อุดหนุนพี่เขายืมแก๊สเขา <laughs> ขาดไม่ได้จริงๆครับกาแฟยามเช้า <laughs> วันนี้
พ่อค้าแม่ค้าอย่างนี้เลยเนาะ ยังไม่มีเวลาได้กินเลยเนี่ยพี่
<laughs> ไม่น่าเชื่อระยองจะมาหนาวอีกรอบพี่นะ
ครับสองรอบเลยปีนี้
เห็นเขาว่าพรุ่งนี้จะหนาวกว่าวันนี้นะพี่ มาแล้วครับกาแฟ ร้อนๆครับดันขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ดันขึ้นมาแล้ว นะครับกับเมนู เอสเปรสโซ่ครับ นี่
มีนะครับ
นะ เช้าๆมีลูกค้ามาอุดหนุนพี่เขาแล้ว นะ
พ่อค้าแม่ค้าอย่างนี้เลย
<laughs> ครับผม กาแฟ ยามเช้ากับบรรยากาศดีๆของจังหวัดระยองในเช้านี้ครับนะ อุณหภูมิวัดเมื่อกี้ 21 องศาครับ วันนี้นี่เลยอยู่ใกล้ๆกับ น้องแตงโมครับ นี่ น้องแตงโมนะครับทะเลระยองสวยนะวันนี้คลื่นเรียบราบสนิทเลย นะ ก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวนักปั่นจักรยานผู้วิ่งออกกำลังกายนะครับ
พี่นั่งไหนเดี๋ยวผมไปส่งก็ได้
ผมจอดอยู่ที่
ครับผม
โอเคค่ะ
หาดแหลมเจริญ
เนาะใส่ถ้วยไปเลย
นะครับปากน้ำระยอง
ผัดไทยนี่ก็มีเหรอ
อ๋อ
ตอนนี้กาแฟเดือดแล้ว
อะไรนะ
ได้แล้วครับกาแฟนะฮะได้ ไปยืมแก๊สที่ร้านลูกชิ้นเขา นะครับก็เลยถือโอกาสอุดหนุนลูกชิ้นเขาไปเลยประเดิมร้านเขานะฮะ แย่เลยนะผมนี่สุดยอดจริงๆเตรียมทุกอย่างเลยลืมแก๊สนะฮะนี่เลยครับเอสเปรสโซ่เมนูยามเช้าครับกาแฟร้อนๆ วันนี้กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะฮะเพราะว่า ให้ลูกชายเป็นคนถ่ายให้น้องรถโฟล์คครับน้องรถโฟล์ค โอ้โห บรรยากาศชิลๆครับ <laughs> แค่นี้ก็สุขใจแล้วครับผม ไม่ต้องอะไรมากนะฮะไม่ต้องเลิศต้องหรู ก็ชิลๆนะครับกาแฟสักแก้วกับบรรยากาศดีๆกับรถคู่ใจ นะฮะ รถโฟล์คไปได้ทุกที่นะครับขอแค่คุณมีใจไปกับเขานะครับนะฮะไม่จำเป็นต้องแรงไม่จำเป็นต้องหรูนะครับนะแล้วก็ นี่เลยนะครับผม มีหนังสือเล่มนี้ติดรถติดตัวตลอดนะครับเป็นหนังสือคุยเฟื่องเรื่องรถโฟล์คนะฮะของอาจารย์หม่องนะครับนะก็เกี่ยวกับ การซ่อมบำรุงวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะฮะพวกนี้ติดตัวไว้ติดรถไว้บางทีมันอาจจะเกิดเหตุฉุกเฉิน นะฮะอย่าง คลิปที่แล้วนะครับที่ ผมไปเที่ยวแล้วก็ อยู่ดีๆรถเดินเบาไม่ได้กันก็ได้หนังสือเล่มนี้ครับถึงรู้ว่าเกิดจากคาบูรั่วนะครับนะผมก็แก้ไขเบื้องต้นก็โอเค เป็นผลสำเร็จเดินทางได้ต่อนะฮะวันนี้คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเป็นคลิปสั้นๆนะฮะนะพาน้องแตงโมมายืดเส้นยืดสาย นี่ครับชิวๆเลยครับ ง่ายๆ นั่งกลางดินกินกลางทรายครับ <laughs> นะฮะกับน้องรถโฟล์คนะครับกาแฟ ด้านหลังผมก็นู่นเลยครับน้องแตงโมนะครับ มาได้แค่นั้นครับเดี๋ยวลงมาในทรายแล้วเดี๋ยวจม <laughs> นะครับเรา จมไปได้อย่างนั้นนี่ก็เมนูง่ายๆครับ กาแฟไก่ทอดลูกชิ้น นะครับไก่ทอดซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้ นะฮะส่วนลูกชิ้นก็อุดหนุนจากร้านที่เราไปยืมแก๊สเขาต้มกาแฟ นะครับนี่ ไม่ <laughs> ต้องคิดมากครับนะเรามาชิวๆวันนี้ไม่ได้ไกลบ้านครับใกล้ๆนะครับนะชายหาดPMY นะครับนะแหลมเจริญจังหวัดระยองนะครับนะวันนี้ก็พาน้องโฟก นี่ชื่อเจ้าของช่องครับน้องโฟกกับน้องแตงโมสีชมพูนะครับมายืดเส้นยืดสายนะชายหาดทะเลหน่อย นะครับนะ ไม่ต้องไปไกลครับ นะฮะง่ายๆชิวๆครับลูกชิ้นทอดไก่ทอดนะครับเป็นไงกล่องทิชชู่ผมสวยไหมฮะ เนี่ยเป็นของสะสมส่วนตัวนะครับกล่องทิชชู่ นะครับตัวนี้เป็นของหายากหน่อย นะครับนี่ด้านหลังนี่ทะเลครับ นะฮะเรือจอดเป็น10ลำเลยนะครับ เรืออยู่ปากอ่าวรอเทียบท่า IRPC นะครับนะ นี่ชิลมากเลยครับวันนี้ได้ยินเสียงลมเปล่าไม่รู้ฮะลมแรงมาก นะครับนะเช้านี้ 21 องศากับจังหวัดระยองนะครับกลับมาหนาวอีกรอบหนึ่ง นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับนะ มาชิลๆนะครับกับบรรยากาศทะเลระยองบ้านเรา นะครับนะ รถโฟล์คไปไหนก็ได้นะครับไปได้ทุกที่นะครับนะ ขอแค่คุณมีใจนะครับไปกับคนรู้ใจไปกับรถที่เราชอบนะครับแค่นี้ก็ชิลแล้ว ได้ทุกที่แล้วครับ ยังไงก็ คลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เช่นเดิมนะครับนะอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยกับช่องรถโฟล์คสายชิล DIY วันนี้บรรยากาศชิลๆทะเลยามเช้า ชายหาด PMY จังหวัดระยองนะครับนะนี่เลยครับน้องแตงโมอยู่ด้านหลังนะยังไงก็ นะครับติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพาเที่ยวพาชมพา DIY นะครับหรือทำอะไรเกี่ยวกับรถโฟล์คน้องสีชมพูน้องแตงโมคันด้านหลังไปบ้างนะวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับง่ายๆนะครับวันนี้ระยองกลับมาหนาวอีกครั้งหนึ่งนะรถโฟล์ค bye bye ผู้ชมหน่อยลูก bye bye พบกันใหม่ EP หน้านะครับ bye bye อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับรถโฟล์คสายชิล DIY bye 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 bye.